ให้มันเป็นอื่นให้ไม่สอดคล้อง กับ วัตถุประสงค์ที่แท้จริง ดิฉันเข้าใจว่าสภาแห่งนี้ มีกฎระเบียบข้อบังคับซึ่งเราก็ทำตามกันมา และวุฒิสมาชิกเสียงข้างน้อย ก็ปฏิบัติตามมาโดยตลอด เมื่อประธานกรรมาธิการนั้น ได้เสนอชื่อผู้ที่จะดำรงตำแหน่งในกรรมาธิการนั้นมาแล้ว ก็ชอบที่สภาจะรับทราบ ไม่ต้องมามีการแสดงละครในการที่จะเสนอชื่อบุคคลที่ไม่เคยแม้แต่จะแสดงความสนใจในกรรมาธิการนั้นๆเพื่อเข้ามาเป็นตัวแข่งแล้วจะได้ลงมติ หลังจากนั้นจะได้ดำเนินการเช่นนี้โดยใช้เสียงข้างมากในการที่จะลงมติ ให้คนที่ตัวเองประสงค์จะให้อยู่ในกรรมาธิการนั้นดำรงอยู่ต่อไปส่วนใครที่คิดว่าเป็นกลุ่มที่ไม่เข้าพวก ก็จะโหวตตกไปท่านประธานที่เคารพคะเกมวันนี้ประชาชนเขาก็ดูออกใครๆก็ดูออกเพราะวันนี้ ดิฉันเองแสดงความจำนง ที่จะเข้ามาเป็นกรรมาธิการ พัฒนาการเมืองตั้งแต่ต้น และดิฉันก็ถูกเสียงข้างมาก โหวตตกไปตั้งแต่ต้น แล้วดิฉันก็มีความมุ่งมั่นและตั้งใจว่าดิฉันจะอยู่ในกรรมาธิการชุดนี้ ประสบการณ์ความรู้ความสามารถและความมุ่งมั่นที่จะทำให้ประเทศชาตินั้น คือกรรมาธิการพัฒนาการเมือง ซึ่งดิฉันคิดว่าดิฉันทำหน้าที่ตรงนี้ได้เหมาะสม และวันนี้ ประธานกรรมาธิการและกรรมาธิการที่มีอยู่ในคณะพัฒนาการเมืองได้เสนอชื่อดิฉันเข้ามาในคณะนี้ แล้วเกมก็ดำเนินไป โดยการที่ให้มีการลงมติ สำหรับคณะกรรมาธิการชุดอื่นๆเพื่อที่จะบอกว่าเดี๋ยวพอถึงกรรมาธิการพัฒนาการเมืองเราก็จะต้องโหวตกันตามแบบนี้ ทั้งๆที่ในความเป็นจริง กรรมาธิการต่างๆได้เสนอชื่อมา พิจารณาความเหมาะสมและในกรรมาธิการ ก็ได้เห็นชอบเห็นควรตามชื่อที่เสนอมาแล้ว แต่ก็ยังมีการลงมติเพื่อเล่นเกม แล้วไม่ให้ดิฉันนั้นเข้าไปอยู่ในคณะพัฒนาการเมือง กลัวอะไรกันนักหนาคะ กลัวอะไรกันนักหนาดิฉันถามว่า บรรดาสว สีน้ำเงิน มีคำสั่งให้ถูกโหวตมาเช่นนี้ใช่ไหมคะ ถ้าไม่เช่นนั้น โหวตให้ดิฉันเข้าคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองเพื่อพิสูจน์ว่าในสภาแห่งนี้ไม่มีใบสั่งไม่มีใครมาสั่งเสียงข้างมาก นี่คือสิ่งที่ประชาชนเขาดูอยู่ นี่คือสิ่งที่เป็นเกมการเมืองใช้เสียงข้างมาก ในการที่จะลงมติ แล้วบิดเบือนความต้องการของเสียงของประชาชนวันนี้ธาตุแท้ของวุฒิสภาได้ปรากฏต่อสาธารณชนแล้วว่าผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีประสบการณ์ความรู้ความสามารถทางด้านการเมืองมาตลอดชีวิต ประสงค์ที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกกรรมาธิการพัฒนาการเมืองแต่เสียงข้างมากต้องการที่จะลงมติและโหวตให้ตกออกไปประชาชนเป็นพยานค่ะดิฉันฟ้องประชาชนเพราะดิฉันเชื่อว่าในที่นี้เมื่อมีการลงมติ ก็จะโหวตไปตามใบสั่งเช่นเคย และต้องโหวตให้นันทนาออกจากกรรมาธิการพัฒนาการเมืองให้อยู่คณะนี้ไม่ได้เพราะเป็นภัยคุกคามอย่างใหญ่หลวง นี่แหละคะคือการปฏิบัติหน้าที่ ของวุฒิสมาชิก ผู้ที่ทรงเกียรติ ประชาชนดูอยู่ดิฉันฟ้องประชาชนวันนี้ดิฉันไม่ได้เข้ากรรมาธิการพัฒนาการเมืองไม่ใช่เรื่องสำคัญประชาชนทราบว่า นันทนา วุฒิสมาชิกคนนี้ทำอะไรให้ประชาชนอยู่และยังตั้งใจและมุ่งมั่นจะทำเพื่อประชาชนเพื่อประชาธิปไตยต่อไปขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับก็ระบบประชาธิปไตย